คดีฆาตกรรมลึกลับฆ่ายัดกระสอบเศรษฐีนีสาว เจ้าของกิจการจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้า ลาโซนิก ย่านศูนย์การค้าพาต้าปิ่นเกล้า ฝั่งธนบุรี ซึ่งได้กลายเป็นข่าวคลึกโครม ทางหน้าหนังสือพิมพ์รายวัน นับว่าเป็นคดีที่จะพิสูจน์ความสามารถของตำรวจ เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ของวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจบางบัวทอง ได้รับแจ้งว่ามีศพของผู้หญิง ถูกฆ่ายัดกระสอบข้าวสาร ทิ้งอยู่ในคูน้ำ เหตุเกิดกลางซอยวัดลาดประดุก ถนนสายกรุงเทพสุพรรณบุรีสายใหม่ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลบางรักใหญ่ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เมื่อได้รับแจ้ง ร้อยตำรวจโทพินิจ กิจเจ้า ร้อยเวรสอบสวน สภอ.บางบัวทอง ก็รายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับ แล้วออกไปสอบสวนที่เกิดเหตุ ร่วมกับพันตำรวจเอกดำรง อินทปันตี ผู้กำกับนนทบุรี พันตำรวจโทพินโย ศิลาลาย สารวัตรใหญ่บางบัวทอง พันตำรวจตรีเฉลิมพล เฉลิมรัชดา สารวัตรสอบสวน พันตำรวจตรีประยูร จันทระ สารวัตรป้องกัน ร้อยตำรวจตรีสมพล ศรีประเวศ รองสารวัตรป้องกัน ช่างภาพประจำสภอ.พร้อมด้วยกำลังตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง ไปถึงที่เกิดเหตุดังกล่าว ได้พบศพของหญิงสาว อยู่ในกระสอบข้าวสาร แช่อยู่ในคูน้ำครึ่งใบเกยตื้น ลักษณะของศพ หัวปักลงก้นกระสอบ ขาขดม้วนลงพอดี จึงยกกระสอบนั้นขึ้นฝั่ง สักครู่ เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง ก็ตามไปถึง ได้ร่วมกับแพทย์ชันสูตรพลิกศพ ปรากฏว่า ศพของหญิงสาวนั้น ผิวขาวคล้ายคนจีน แต่งเล็บแดงแจ๋ ด้วยน้ำยาราคาแพง สวมกางเกงชั้นในสีฟ้าอ่อน สวมเสื้อยืดคอกลมแบบเสื้อคลุม ลายดำแดง ไม่สวมเสื้อชั้นใน บาดแผลบริเวณตามตัวไม่มี นอกจากลำคอเขียวคล้ำ คล้ายถูกบีบ และตามใบหน้าหนังพอง คล้ายถูกน้ำร้อนลวก แทบจะจำใบหน้าไม่ได้ เป็นคนรูปร่างผอมบาง สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร อายุอยู่ในระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี แพทย์ลงความเห็นว่า ตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมง ภายในตัวคนตาย ไม่มีของมีค่า หรือทรัพย์สินอะไรติดตัว ไม่มีหลักฐานบ่งบอกว่าเป็นใคร มาจากไหน และเมื่อสอบถามชาวบ้านไทยมุงทั้งหลาย ก็ไม่ทราบว่าเป็นศพของใคร ไม่ใช่คนท้องถิ่นละแวกนั้นอย่างแน่นอน นี่คือปัญหาที่ทำให้ตำรวจปวดหัวอย่างหนัก เพราะรูปคดีอันลึกลับซับซ้อน แบบเดียวกับคดีนวลชวีอันโด่งดังในอดีต หญิงสาวผู้นี้จะต้องถูกฆ่าตายมาจากที่อื่น แล้วฆาตกรนำศพมาทิ้ง เพื่ออำพรางคดี เท่าที่ดูลักษณะเป็นคนมีฐานะ จะถูกฆ่าชิงทรัพย์หรือเปล่า พวกเราเห็นต้องเหนื่อยกันอีกแล้ว พันตำรวจเอกดำรง อินทปันตี ผู้กำกับมือปราบแห่งเมืองนนท์ ผู้ซึ่งได้รับฉายาจากคนทั่วไปว่า เหยี่ยวถลาลมให้ความเห็นตามประสบการณ์ที่ผ่านคดีสำคัญมานับไม่ถ้วน หลังจากการเสนอข่าวศพของหญิงสาวถูกฆ่ายัดกระสอบของหนังสือพิมพ์รายวัน ในตอนสายของวันต่อมาคือวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็ได้มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งได้นั่งรถเก๋งดัสสันซันนี่แล่นเข้าไปจอดหน้าสภ.บางบัวทอง พร้อมทั้งแจ้งว่าชายหนุ่มคนขับ ชื่อนายวิบูลย์รังนกใต้อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นลูกชายเจ้าของห้างรังนกใต้บางลำพู กรุงเทพมหานคร ซึ่งมีบ้านพักอยู่เลขที่ สี่สิบหก บ้านพานถม ในซอยวัดตรีทศเทพ แขวงตลาดยอด เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ส่วนหญิงที่นั่งคู่มาด้วย ชื่อนางสาวสมพร วิจิตรลักษณากุล อายุ ยี่สิบ ปี อยู่ที่ร้านลาโซนิก จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้า เลขที่ หกสามศูนย์ ทับสองสามเจ็ด ศูนย์การค้าผาต้าปิ่นเกล้า ทั้งคู่อ้างตัวเป็นคู่รักและน้องสาวของนางสาวอารีรัตน์ วิจิตรลักษณากุล อายุ ยี่สิบแปด ปี เจ้าของร้านลาโซนิก ซึ่งได้หายออกจากบ้านพักไปตั้งแต่คืนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อ่านพบข่าวในหนังสือพิมพ์ แล้วพากันไปดูศพ ที่โรงพยาบาลตำรวจ เพราะสงสัยว่าจะเป็นศพของนางสาวอารีรัตน์ วิจิตรลักษณากุล แต่เนื่องจากสภาพของศพเน่าเปื่อยแล้ว จึงไม่แน่ใจ จึงขอดูหลักฐาน เมื่อร้อยตำรวจโทพินิจ กิจเจ้า เจ้าของคดีทราบความประสงค์ดังนั้น ก็ได้เอาหลักฐานเสื้อผ้าของคนตายให้ดู นางสาวสมพร ยืนยันว่าเป็นเสื้อผ้าของนางสาวอารีรัตน์แน่นอน แต่แฟนหนุ่มหายตัวไปเสียแล้ว ทราบความดังนั้น คดีก็เริ่มกระจ่างขึ้น ร้อยเวรเจ้าของคดี ก็รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับ เพื่อทำการสอบปากคำญาติของคนตาย เพื่อคลำไปสู่ปมฆาตกรรมในครั้งนี้ ทีมงานของท้องที่สภ.บางบัวทอง อันมีพันตำรวจโทพินโย ศิลาลาย สารวัตรใหญ่ หนุ่มธรรมศาสตร์รุ่นสาม เป็นหัวหน้าทีม ประกอบด้วย พันตำรวจโทประยูร จันทระ สารวัตรป้องกัน พันตำรวจตรีเฉลิมพล เฉลิมรัชดา สารวัตรสอบสวนฝีมือดี ร้อยตำรวจโทพินิจกิจเจ้า ร้อยเวรเจ้าของคดี ร้อยตำรวจตรีสมพล ศรีประเวศ รองสารวัตรป้องกัน สายสืบ และตำรวจสภ.บางบัวทอง ที่มีฝีมือดีอีกหลายนายร่วมกัน ส่วนทางกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี อันมีพันตำรวจเอกดำรง อินทปันตี ผู้กำกับมือปราบคนดังรุ่น สิบห้า เจ้าของฉายา เหยี่ยวถลาลม ผู้มีฝีมือและมาดอันเฉียบขาด ดุจพญาเหยี่ยว สายตาแหลมคม เป็นหัวหน้าทีม ก้าวลงมาร่วมการสืบสวนสอบสวนด้วยตัวเอง ซึ่งในทีมงานของกองกำกับการนี้ ได้มีพันตำรวจตรีประสงค์ เสริมสุข สารวัตรสอบสวนฝีมือดี ของสภ.เมืองนนทบุรี และร้อยตำรวจโทประถม คู่กระมูล หัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจสายรุ้ง ร่วมประสานงาน ข่าวการตายของนางสาวอารีรัตน์ วิจิตรลักษณากุล อายุ ยี่สิบแปด ปี เจ้าของกิจการเครื่องใช้ไฟฟ้าลาโซนิก ได้แพร่กระจายไปทางหนังสือพิมพ์ จากข่าวเล็กๆ ได้กลายเป็นข่าวใหญ่ ติดต่อกันทางหน้าหนึ่ง และเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ในหมู่ของประชาชน นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ได้โทรศัพท์ถามถึงผลคดีอยู่ทุกระยะ โดยเฉพาะพลตำรวจตรีอาภรณ์ นินวัชระ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง สนใจการทำงาน ของตำรวจชุดคลี่คลายคดีเป็นพิเศษ สอบถามผลคืบหน้าเป็นประจำ จนกระทั่งทีมงานของพันตำรวจเอกดำรง อินทปันตี และพันตำรวจโทพินโย ศิลาลาย ติดตามขยายผล อย่างอดตาหลับขับตานอน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แทบไม่มีเวลาพักผ่อน อย่างน่าเห็นใจที่สุด นี่คือการทำงานอย่างจริงจัง ของตำรวจบางบัวทอง ผลการสอบสวนคดีได้เริ่มคลี่คลายออกมาเป็นระยะ มันเป็นคดีที่จะสร้างผลงานให้กับความสามารถของตำรวจ ดังนั้น นายตำรวจระดับรองผู้บังคับการ คือพันตำรวจเอกพิเศษ มนตรี หัสบำเรอ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง จึงกระโดดเข้ามาร่วมวงไพบูลย์ด้วยอีกคนหนึ่ง ทีมงานชุดสอบสวนได้ประมวลเหตุการณ์ และหลักฐานตั้งแต่แรกเริ่มพบศพ ซึ่งรายงานของแพทย์ยืนยันว่า ในกระเพาะของนางสาวอารีรัตน์คนตาย มีอาหารคือก๋วยเตี๋ยวติดอยู่ ก่อนถูกนำตัวไปฆ่า และถูกฆ่าด้วยการบีบคอ จนขาดอากาศหายใจ พิสูจน์เวลาการตาย อยู่ในช่วงเวลาเที่ยงคืน ของวันที่หนึ่งพฤษภาคม การตรวจสอบทรัพย์สินของคนตาย หายไปหลายรายการ เป็นมูลค่านับแสนบาท ในชั้นแรกจึงตั้งประเด็นชิงทรัพย์ แต่เมื่อดูตามลักษณะรูปคดีแล้ว ไม่น่าจะเชื่อว่าเป็นการชิงทรัพย์ เพราะคนตายแต่งตัวแบบตามสบาย คือสวมเสื้อยืดแบบคลุม สวมเพียงกางเกงใน แต่ไม่ใส่เสื้อยกทรง ถ้าเป็นการชิงทรัพย์ ไม่จำเป็นที่คนร้ายจะนำใส่กระสอบมาทิ้ง เพื่ออำพรางคดี การกระทำของคนร้ายต้องมีเงื่อนงำอะไรบางอย่าง แอบแฝงอยู่เบื้องหลัง พันตำรวจเอกดำรง ผู้กำกับมือปราบ เหยี่ยวถลาลม ผู้มีประสบการณ์ด้านคดีมามาก ได้ตัดประเด็นนี้ออกไป และมุ่งไปสู่ประเด็นชู้สาว ผลประโยชน์ และหนี้สิน ด้านการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ ประวัติของคนตาย ถูกสอบเช็คว่า เป็นลูกสาวคนที่สี่ของนางเง็กบวย แซ่เฮา ในจำนวนพี่น้องร่วมท้อง ชายหญิงทั้งหมดหกคน พนักงานสอบสวนจึงได้สอบปากคำญาติคนตาย ซึ่งต่างก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากญาติ และถามยังมีการปกปิดความจริงบางอย่าง โดยที่ทุกคนโยนจุดสนใจของตำรวจไปยังนายวิบูลย์ รังนกใต้ แฟนหนุ่มลูกชายเจ้าของรังนกใต้ บางลำพู ที่มีทีมงานสอบสวนได้จับตาดูพฤติการมาตั้งแต่แรก ที่ไปดูศพแฟนสาวคนตาย แล้วก็หายไป ไม่ยอมให้ความร่วมมือกับตำรวจอีกเช่นเคย เสี่ยหนุ่มลูกชายรังนกใต้ ได้ปากคำกับตำรวจว่า พบกับแฟนสาวคนตายครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลังจากไปจองที่ดินสร้างเรือนหอด้วยกัน ที่สำนักงานมหาราชวิลล่า เขตบางบัวทอง และนัดให้คำตอบวางเงินมัดจำ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พอวันที่สอง ได้พาญาติไปรับตัวนางสาวอารีรัตน์ แฟนสาว เพื่อจะไปสำนักงานจัดสรร แต่นางสาวสมพร น้องสาวคนตายบอกว่า นางสาวอารีรัตน์แฟนสาว หายออกไปจากบ้านพักที่ชั้นบน ของร้านลาโซนิกไปตั้งแต่เมื่อคืน เสี่ยหนุ่มจึงไปแจ้งความที่สน.บางกอกน้อย แต่ทางร้อยเวรไม่รับแจ้ง เพราะไม่ใช่ญาติของคนตาย พอดีในวันเดียวกันนั้น อ่านหนังสือพิมพ์เจอข่าว จึงพากันไปดูศพ ถึงทราบว่า นางสาวอารีรัตน์แฟนสาว ถูกฆ่ายัดกระสอบ นายวิบูลย์เสี่ยหนุ่ม ได้พาดพิงคำให้การ ไปถึงนายเคียงอยู่ แซ่กวย อายุ สามสิบสาม ปี เสียเจ้าของโรงงานเย็บผ้าหรู แถววัดพญายาง ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ซึ่งเป็นแฟนเก่าของนางสาวอารีรัตน์คนตาย ภายหลังการสอบปากคำ นายเคียงอยู่ ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีว่า ได้แต่งงานมีครอบครัว และเลิกการติดต่อกันไปหลายปีแล้ว จากนั้นทีมงานชุดสอบสวน ก็ได้นำกำลังเข้าตรวจค้นห้องพักแฟลตเลขที่ หกสองสองทับสองศูนย์แปด อพาร์ตเมนต์ปิ่นทิพย์ ถนนพระปิ่นเกล้า เขตบางกอกน้อย อันเป็นที่พักของนายพรชัย วิจิตรลักษณกุล น้องชายของนางสาวอารีรัตน์ผู้ตาย ซึ่งมาเช่าอยู่กับนางวิจิตรา หรือจิ๋มแฟงเจน อายุ ยี่สิบสอง ปี น้องสาววาเลนไทน์ ย่านปิ่นเกล้า แฟนสาวที่นายวิบูลย์ เสี่ยหนุ่มรังนกใต้ ได้ระบุว่ามีปัญหากับคนตายอย่างรุนแรง จนถึงกับนางสาวอารีรัตน์คนตาย ไล่ออกจากบ้าน แล้วมาเช่าห้องอพาร์ตเมนต์ กับแฟนนักร้องสาวดังกล่าว เมื่อการสอบได้พาดพิงกลับเข้ามาหาฝ่ายญาติคนตาย ทีมงานสอบสวนก็ไม่ได้ย่อท้อ ยังคงเดินหน้ากันต่อไป โดยนำฝ่ายญาติของนางสาวอารีรัตน์มาสอบหาความจริงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในจำนวนนี้ทางทีมงานสอบสวน ได้สอบพบว่า นางสาวเอ็มออน ธนโสพล อายุ สามสิบหก ปี ซึ่งเป็นพี่สาวของนางสาวอารีรัตน์มีหุ้นส่วนในกิจการลาโซนิกด้วย ในฐานะผู้จัดการ ประเด็นนี้ ทีมงานสอบสวนได้มองจุดหนึ่ง ซึ่งนางเอ็มออน หรือเกี้ยวพี่สาวคนตาย พูดกับตำรวจ และนักข่าวในงานศพของน้องสาว ที่วัดตรีทศเทพว่า ช่างเถอะ ตายแล้วก็ตายกันไป ไม่อยากให้เป็นเรื่องอื้อฉาว พร้อมทั้งด่าตำรวจและนักข่าว ไม่ให้เข้ามายุ่งเรื่องภายในครอบครัว คำพูดและกิริยาของนางเอ็มออนพี่สาว ทำให้ทีมสอบสวนเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า น้องสาวถูกฆ่าตายทั้งคน ทำให้ญาติจึงไม่มีใครสนใจ และในงานศพนั้น ก็ไม่มีญาติมิตรไปในงานเลย นอกจากตำรวจทีมงานสอบสวนเท่านั้น ที่ไปร่วมฟังสวดอภิธรรมตอนกลางคืน มันเป็นคดีอาญาที่ทางตำรวจจะปล่อยให้เงียบหายไปไม่ได้ แม้ว่าจะต้องอดตาหลับขับตานอน เหน็ดเหนื่อยกันเพียงใดก็ตาม ทีมงานสอบสวน ไม่ทิ้งความพยายาม ก่อนลึกลงไปจนรู้ว่า ก่อนที่นางสาวอารีรัตน์คนตาย จะมาเปิดร้าน เข้าหุ้นขายเครื่องใช้ไฟฟ้า กับนางเอ็มออนพี่สาว ครอบครัวญาติพี่น้อง เคยอยู่ร่วมกันที่ ร้านลักษณะอิเล็กทริก ริมถนนจรัญสนิทวงศ์ ใกล้สามแยกท่าพระ ได้เกิดไฟไหม้ร้านในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้เงินค่าประกันไฟ เจ็ด ล้านบาท ก็มาซื้อบ้านรวมกันอยู่ ที่เลขที่ สองหนึ่งทับเจ็ดสาม หมู่บ้านกาญจนา ซอยจรัญสนิทวงศ์หนึ่ง นายตำรวจชุดทีมงานสอบสวนผู้หนึ่ง ได้เปิดเผยว่า ครอบครัวของคนตาย มีลูกหญิงชายแปดคน คนตายเป็นคนที่สี่ ส่วนมาก กิจการค้าอยู่กับพวกผู้หญิง พวกผู้ชายไม่มีหัวการค้า ในจำนวนนี้ มีนางเกี้ยว หรือเอมออน นางพรทิพย์ แล้วก็อีท หรือนางสาวอารีรัตน์คนตาย และนางแอม หรือนางสมพร น้องสาวคนเล็ก ร้านไฟไหม้ที่ท่าพระ ประกันไว้ สิบสอง ล้านบาท พอไฟไหม้ บริษัทประกันทำท่าจะเบี้ยว ในจำนวนพี่น้อง ก็มีเพียงนางพรทิพย์ เป็นหัวเรือสำคัญ แต่ก็โกงเงินลูกค้า หนีเช็คอยู่ ไม่มีใครเดินเรื่อง นางสาวอารีรัตน์ หรืออีท จึงตั้งทนายฟ้องบริษัทประกัน ศาลชี้ขาด ได้เงินมา เจ็ด ล้านบาท เงิน เจ็ด ล้าน แบ่งสรรปันส่วนกันแล้ว นางสาวอารีรัตน์คนตายได้มากกว่า ก็มาเซ้งร้านเปิดกิจการของตัวเอง ที่ลาโซนิก ศูนย์การค้าพาต้าปิ่นเกล้า โดยมีนางเอมออนพี่สาวซึ่งมีกิจการบริษัทธนโสพลจำกัดเลขที่ สามหกเจ็ดทับเจ็ดสี่ ถึง เจ็ดห้า แขวงวัดรวกเป็นผู้จัดการด้านสั่งของเข้าร้านที่ญาติของผู้ตายไม่ให้ความร่วมมือนั้นเข้าใจว่ากลัวตำรวจจะสาวไปถึงตัวนางพรทิพย์ที่มีปัญหาเรื่องเช็ค เมื่อทุกอย่างเขม็งเกลียวเข้ามาเรื่อยจึงแน่ใจว่าการตายของนางสาวอารีรัตน์จะต้องเป็นฝีมือคนใกล้ชิด ซึ่งทีมงานสอบสวนเชื่อว่าฆาตกรจะต้องเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ระหว่างญาติที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน แล้วขัดแย้งกันขึ้นซึ่งทางการสอบสวนเจาะลึกลงไปอีกว่านางสาวอารีรัตน์คนตายเป็นคนที่มีฐานะดีแต่ก็มีเพื่อนผู้ชายมากจนทำให้ฝ่ายญาติที่เคร่งประเพณีจีนต่อว่าเป็นปากเป็นเสียงอยู่บ่อยครั้ง ประเด็นนี้นางสาวอารีรัตน์คนตาย ได้เอาเงินของบริษัทไปลงทุนทุ่มอย่างอื่นนับจำนวนเป็นล้านบาททำให้นางสาวเอ็มออนพี่สาวไม่พอใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะคนตายเป็นเจ้าของกิจการและเป็นหุ้นใหญ่ ในประเด็นผลประโยชน์หนี้สินชู้สาว ทีมงานสอบสวนไม่ได้ตัดทิ้งไปเสียทีเดียวยังคงเรียกตัวนายวิบูลย์รังนกใต้แฟนหนุ่มของผู้ตายมาสอบปากคำถึงความผิดปกติบางอย่าง ในเงื่อนงำของคดี เบื้องหลังความสัมพันธ์ของนายวิบูลย์เสี่ยหนุ่มรังนกใต้ อายุเพียง ยี่สิบสาม ปีกับนางสาวอารีรัตน์สาวลาโซนิก อายุ ยี่สิบแปด ปี ความรักของคนต่างวัย ของหนุ่มสาวคู่นี้คือปัญหาหนึ่ง ที่จะมีความจริงจังอะไรหรือไม่ หรือว่าความรักของคนคู่นี้มีผลประโยชน์อยู่เบื้องหลังซึ่งทางการสอบสวนได้ทราบว่า เสี่ยหนุ่มรังนกใต้ เป็นหนี้สินสาวลาโซนิกอยู่ประมาณ ห้าแสน บาทและเครดิตเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เอาไปจำหน่ายอีกรวมนับล้านบาทรวมทั้งเงินซื้อที่ดินจะสร้างเรือนหอก็เป็นเงินของนางสาวอารีรัตน์คนตายทั้งสิ้นการแต่งงานที่กำหนดขึ้นหลายครั้งต้องเลิกราไป เพราะฝ่ายชายขอผัดผ่อนเรื่อยมาแต่ถึงกระนั้นแฟนหนุ่มรังนกใต้ ก็เข้านอกออกใน ที่ร้านของนางสาวอารีรัตน์คนตายเป็นประจำ เข้าล็อกการสอบสวนเข้าพอดีข้อที่น่าขบคิดสำหรับคดีฆาตกรรมลึกลับรายนี้ ทั้งนายวิบูลย์แฟนหนุ่มและนางเอมออนพี่สาวของคนตาย มีสิ่งหนึ่งที่คล้ายคลึงกันก็คือปิดบังอำพรางความจริงไม่ยอมให้ปากคำร่วมมือกับตำรวจ ทีมงานสอบสวน ได้เข้าตรวจค้นหาหลักฐานบางอย่างบนตึกชั้นสามของร้านลาโซนิกพบว่า ออดที่กดชั้นล่างจะได้ยินเฉพาะห้องคนตายซึ่งในขั้นนี้ตำรวจทีมสอบสวน รู้แล้วว่าฆาตกรคือคนใกล้ชิดมีการวางแผนเป็นขั้นตอนอย่างรัดกุมโดยสร้างหลักฐานพยานเท็จเอาไว้เป็นขั้นๆแต่ก็ไม่แหลมคมไปกว่าพันตำรวจเอกดำรงอินทปันตี เหยี่ยวถลาลม หัวหน้าทีมงานชุดสอบสวนคดีอันอื้อฉาวซับซ้อนนี้ไปได้เพียงคอยหลักฐานครบเท่านั้น ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ